สวัสดีครับทุกคนนะครับ บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ แดด แดดส่องหน้าครับ โอ้โห วันนี้อากาศตื่นเช้ามาเนี่ยก็หนาวขนาดเลยครับ หนาว แต่ว่าตอนบ่ายๆนะร้อน แต่ว่าตอนนี้นะหนาว ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจนะครับ พาพี่นัทกับพี่เพชรไปสกลนคร แล้วก็มีภารกิจเอาเครื่องเสียงนะครับ ไปช่วยงานกีฬาสีด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆเนาะ บ่ายๆ เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเสร็จธุระมาก็บ่ายนะครับผม ก็แจ้งพี่ลีอาด้วยนะครับ บ่ายโมงเด้ออ้ายเด้อ <coughs> ค่อยมาเอารถสองคัน เพราะว่าคันเดียวบ่เบิด บ่เบิดหลาย เบิดอยู่ ถ้าระยะใกล้ ขี้คร้านมัดหน่อยนะ ขี้คร้านมัด เนี่ย ถ้าสองตัว โอ้ เห็นบ่นี่ เอ้ย ตึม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 อยู่ แล่น
เชื่อยังว่าตี 3 มันตื่น
เอาไปมาน่ะ สามตัวน่ะยืนคือกันเบิดนี่
แล้วเจ้ารู้ไหมเมื่อคืนไอ้โคกลงมาข้างล่าง
อ๋อ ตอนไปนอนวะ
เออ
ลงมาอย่างติดใจ ติดใจบ่โคก
แล้วรู้ไหมมันไปลี้อยู่ไหน
ลี้ไหนอ่ะ
นู่นเนี่ย ก็ไอ้ในดงไม้ไผ่ ดงนู่นน่ะ ต้นไม้น่ะ
ห่วย เรามันเราออกไปข้างนอกเด้อ
ดื้อ
ทุกคนมาดูข้างหน้า เออ อยากลงมาเล่นบ่ หรือจั่งใด หรือส่องเบิ่ง หรือสงสัย บ่ค่อยอยากลงมาดอก เพิ่นติดเทิงๆแล้ว โคกินะ แต่หากมักยืนส่องเบิ่ง สงสัยไปเบิด โอ้ เห็นหมาบ่นะ หมามา <coughs> เออ บรรยากาศตอนเช้า เสร็จแล้วไปเตรียมของ เอ้ย เบิ่งเสื้อ เสื้อใส่บ่ได้นี่
เคยซื้อมาให้ไซส์ไอ้นั่น
หึ
ซื้อไซส์ M กับไซส์ S
เออ นั่นแหละ ไซส์ L
เออ
ไซส์ L
ปกติเจ้าใส่ไซส์ L ต้องพิจารณาตัวเองนะ
โอ้ เดี๋ยวต้องอันพุงตลอดเลยพี่ เนี่ย อันต้องแบบไหนดิ คันแบบแมวไหม คันแบบว่าแมว
เออ ต้องพิจารณาตัวเอง
โอ้ เรื่อง
เมื่อก่อนใส่ไซส์นี้ไม่ใช่เหรอ
L ฝรั่ง L ฝรั่ง เดี๋ยวไปเตรียมรถไปก่อน ครบ โช้คมันหัก ผมยังงงอยู่ แต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะ วันนี้ก็จะไปสกลนครนะครับ ไปพาพี่นัทไปซื้อของ ไปซื้ออะไรนะครับ เตรียมทำกับข้าวพรุ่งนี้ด้วยนะครับ งานกีฬาสีนะครับ นี่ก็เป็นดอก มาสำหรับคลิปแรกเช้านี้ของบ่าวเบียร์นะครับ ผมก็ฝากทุกคนดูโฆษณา ดูคลิป ดู กดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เลยนะครับ สวัสดีครับ